วันนี้นะปันเรามาเที่ยวสวนลุมกัน นะมีพ่อ แล้วก็มีปัน ไหนปันอยู่ไหน ปันครับ เอ๊ะ เอาปันมาอัดเดินที่สวนลุม ปัน น้องครับ ปันทำอะไรลูก ฮ่าเดินมาเดินมาเก่งเก่งเก่งเดินมา เฮ้ยแฉะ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  แฉะ ว้าย ปันลงไปในที่แฉะมากเลยเดินไม่ได้ลูกที่แบบนี้มันแฉะ จ้ะ จ้ะ